โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจะเพจ AraFamily กันเองเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Maple Rush เป็นเกมประเภท IDLE RPG นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยคือเซิร์ฟเวอร์ สามสิบสี่ วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมเนี่ยเวลา ห้าทุ่มเนี่ยกิจกรรมของเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยมีการอัปเดตกิจกรรมที่ผมรอคอยมานานมากก็คือทะลวงสหายนั่นเองนะครับเป็นกิจกรรมที่เราจะเปิดกาชาสัตว์เลี้ยงเนี่ย สองพัน ครั้งแล้วเราจะได้รางวัลเนี่ยเป็นในส่วนตัวของอ่าชิ้นส่วนสิ่งตกทอดใช่ไหมครับ หนึ่งหมื่น ชิ้นนะนะครับแล้วสามารถเล่นได้ทั้งหมด สี่ ครั้งแสดงว่าผมต้องเปิดกาชาสัตว์เลี้ยงไปทั้งหมด แปดพัน ครั้งแล้วผมจะได้ตัวของชิ้นส่วนสิ่งตกทอดเนี่ยประมาณ สี่หมื่น ชิ้นใช่ไหมแล้วกิจกรรมต่อไปเนี่ยอีกประมาณอ่าหกวันข้างหน้าเนี่ยก็คือเมื่อกิจกรรมทะลวงวิญญาณนักสู้เสร็จแล้วเนี่ยกิจกรรมต่อไปตามที่ spoil เนี่ยจะเป็นกิจกรรมอ่าทะลวงสิ่งตกทอดตรงนี้ครับซึ่งผมแนะนำนะว่าใครที่เปิดกาชาได้ตัวของสิ่งตกทอดมาแล้วเนี่ยนะครับชิ้นส่วนสิ่งตกทอดเนี่ยเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งเล่นเพราะว่ากิจกรรมต่อไปจะใช้สิ่งตกทอดเนี่ยในการเล่นและต่อจากนั้นเนี่ยจากกิจกรรมทะลวงสหายเนี่ยจะเป็นกิจกรรมทะลวง skill เพราะฉะนั้นขอย้ำนะครับว่ารอบนี้เป็นกิจกรรมทะลวงสหายก็คือกิจกรรมตรงนี้ อ่าแล้วรอบต่อไปเนี่ยนะครับอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์เนี่ยถึงจะเป็นกิจกรรมตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเสียดายครั้งก่อนมากที่ผมเปิดกาชาสหายตัวนี้ไปประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ครั้งถ้าผมเก็บเพชรไว้เนี่ยแล้วผมก็มารอเนี่ยโอ้โหน่าจะไม่แบบน่าเสียดายขนาดนี้แต่อย่างที่บอกครับถ้าเราเปิดก่อนแล้วก็เก่งก่อนรอบนี้ผมจะเปิดอยู่ที่ประมาณ แปดพัน ครั้งสังเกตผมมีใบกาชาทั้งหมดอยู่ที่ สี่พัน ครั้งใช่ไหมครับอ่ะผมก็ต้องเปิดเพิ่มอีกประมาณ สี่พัน ครั้งเพชรเนี่ยน่าจะพอแน่นอนแหละตอนนี้มีประมาณ หนึ่งแสนหกพัน ใช่ไหมแต่อ่าเรียกว่ากิจกรรมหลายๆกิจกรรมต่อไปเนี่ยผมจะเอาเก็บชิ้นส่วนตัวของ skill แทนเพราะว่าปกติปัจจุบันผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกิลนะครับหรือว่าของรางวัลพวกเนี้ย ผมจะเอาตากิลเนี่ยไปซื้อสัตว์เลี้ยงอย่างเดียวเลยตัวสัตว์เลี้ยงนะพอเราเปิดตัวสัตว์เลี้ยงเสร็จแล้วใช่ไหมแนะนำว่ารอบต่อไปให้เราเก็บพวกประเภทตัว skill เพราะว่าเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปมันจะมีต่อด้วยและก็อย่างที่บอกนะครับพอเปิดกิจกรรมไปแล้วอันนี้คือพูดอีกรอบหนึ่งนะอย่าลืมว่าเล่นกิจกรรมสหายไปแล้วมันจะได้สิ่งตกทอดมากิจกรรมที่ต่อจากกิจกรรมทะลวง วิญญาณนักสู้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมทะลวงตัวของสิ่งตกทอดตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเก็บไว้ผมดองไว้เนี่ยมีอยู่ เก้าหมื่น แล้วนะอ่าประมาณนี้แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยผมดองไว้หมดเลยนะครับไอ้พวกสัตว์ขี่เนี่ยผมก็ดองไว้รอมันกลับมาอีกรอบนึงก็ค่อยเล่นแล้วกันเพราะว่ารอบหนึ่งเนี่ยมันใช้แปดร้อยชิ้นใช่ไหมแสดงว่ารวมๆแล้วเนี่ยเราต้องใช้ประมาณ สามพันสองร้อย ชิ้นอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็เก็บต่อไปก็ได้นะอย่าอย่าเพิ่งซีเรียสนะครับเรื่องของค่าพลังผมว่าเล่นแบบชิวๆแบบเนี้ยไปก่อนดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกาชาเลยแล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดจาก skill ก่อนแล้วกันที่มันเป็น skill ฟรีนะครับ โอเค แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะครับตอนนี้ อ่ะต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ผมมีโอกาสได้สัตว์เลี้ยงสีชมพูแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะเกลือขนาดไหน โอกาสออกคือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เปิดไปประมาณแบบ หมื่น ครั้งอ่ะถึงจะมีโอกาสได้ ซึ่งตัวละครสัตว์เลี้ยงที่ผมต้องการเนี่ย โอ้โห ผมอยากต้องการตัวเนี้ยมากๆเลยนะครับ อ่า ตัวนี้แล้วก็ตัวเนี้ย มันจะทำให้ค่าพลังของเราเนี่ยเวอร์วังอลังการมากๆเลยนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวจะกดแบบรัวๆนะ แบบรัวๆไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราจะกดเป็นประมาณ สี่พัน ครั้งก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ กดกดไปเลย ครบ สี่พัน ครั้งเนี่ยเราสามารถกดไปรับของรางวัลอ่าได้เลย เพราะว่ามันจะสามารถทับซ้อนได้ มันเป็นค่ายเดียวกันกับ เฮ้ย เมื่อกี้มันเกิดการระเบิดนะ ผมเห็นการสั่นไหวนะครับ อ่า ระเบิดอีกรอบนึงแล้ว ไม่แน่ใจว่าสัตว์แดงหรือเปล่านะ เมื่อกี้มีอะไรเด้งขึ้นมาอ้าง สตันอีกรอบนึงมีโอกาสนะครับ สตันอีกไหมขอ โอ้โห โอ้ สัตว์ส้ม อ่ะ แล้วคราวนี้เดี๋ยวขออนุญาตไปรับของรางวัลก่อนแล้วกันนะครับ อ่า นี่ครับ นี่เรากดรับไปก่อนเลย อ่า แล้วก็กดรับของรางวัลปุ๊บครับ สังเกตว่าเราเล่นไป สี่พัน รอบ เราก็สามารถรับได้อีกรอบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเล่นๆไปเลยก็ได้นะครับ แล้วคราวนี้เราเล่นครบ สี่พัน แล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้ของอะไรบ้าง อ่า ตอนนี้ผมเปิดไปประมาณ สี่พันแปดร้อย นะครับ ประมาณ สี่พันแปดร้อย สัตว์เลี้ยงของเราได้อะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ขอเหอะ ขอเหอะนะ สัตว์แดงมา สัตว์แดงมาเยอะอยู่ โอ้ ไม่ออกเลย โอเค กดอัพไปครับ แหม พลังเพิ่มขึ้นมา หกหมื่น โอ้โห ไม่ออก ไอ้เหี้ยเกลือแบบ มึงเกลือไปนะ โอเค เราขออีกประมาณ เอ่อ สี่พัน รอบนะครับ อ่ะ เรากดไปก่อน ผมใช้เพชรเลยนะ เพราะว่ายังไงซะเรา เราต้องเล่นกิจกรรมนี้อยู่แล้ว เดี๋ยวค่อยดองรออีกรอบหนึ่งรอบหน้าก็ได้นะครับ สตันอ่ะ โอเค ขออนุญาตไปดูแป๊บหนึ่งนะ เราเปิดไปเท่าไหร่แล้วตอนนี้ โอเค กดรับได้ ตอนนี้เราต้องเปิดอีกประมาณ อ๋อ โอเค เราต้องเปิดอีกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ครั้งนะ อ่ะ เดี๋ยวเราต้องเปิดไปแบบชิวๆแล้วนะครับ โอเค สัตว์ส้ม โอ้โห มึง โอ้โห โอกาสออกคือ เฮ่จัดเลยครับ อย่างเฮ่เลย โอ้โห สัตว์แดง my god อ๋อ มีใครได้สัตว์ชมพูนี่คือคอมเมนต์หน่อยนะครับ สัตว์เลี้ยงระดับต่ำอ่ะอมตะนะ มีใครเคยได้หรือยัง อ๋อ สัตว์ส้ม What the hell โอกาสออกเท่าไหร่ โอ้โห ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ จาก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วนะ โอเค เดี๋ยวขอดูหน่อยแล้วกันว่าว่าได้เท่าไหร่แล้ว ครบหรือยังครับ ถ้าครบแล้วก็ควรพักนะ โอ้ อีกประมาณ หนึ่งพัน นะ โอเค อีกประมาณ หนึ่งพัน ครับ เอาเปิดผิด what the hell โอ้โห แม่งเอ้ยไปเปิด skill โอ้ปวดหัวเลย อื้อหือกะว่าจะกดทีเดียวเปรี้ยงเปรี้ยงปร้างปร้างหน่อย โอ้โห ไม่ stun เลยเหรอพี่ โอ้ จะร้องไห้ ไม่กอด อีกประมาณ สามร้อย ครั้งครับ โอเค เอ้ย เกือบกดผิด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ ประมาณนี้น่าจะครบแล้วนะ อ่ะ พอดีครบครับ โอ้ พอดี แล้วก็ตอนนี้ผมได้อันดับ อันดับหนึ่งนะ ผมเปิดมาประมาณเนี่ยนะครับ ประมาณเนี่ย เจ็ดพันแปดร้อย เนี่ยนะครับ ก็คือได้ที่หนึ่งแล้วตอนนี้ แต่ว่าน่าจะมีคนเปิดเยอะกว่าผมอยู่นั่นแหละนะ พอดีกิจกรรมมันเข้ามาต่อเลย โอ้โห ก็เรียกได้ว่าจัดหมดหน้าตักเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ได้รับของได้รับของมา แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ผมได้ตัวของชิ้นส่วนสิ่งตกทอดเนี่ย สี่หมื่น ชิ้น แต่กิจกรรมในอีกประมาณ หก วันข้างหน้า มันจะเป็นกิจกรรมตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมแนะนำนะ เก็บไว้ก่อน ค่อยเอาไปอัพอีกทีนึงก็ได้นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าหลักๆดูหน่อยเกลือไหม โอ้ โอ้ holy crap มันเป็นสายเวท มัน โอ้โห แล้ว แล้วสัตว์เลี้ยงตัวเนี้ย ผมมองว่าเป็นระดับอมตะที่มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เลยนะ เวลา stun นานขึ้น สามสิบ วิ เพิ่ม damage ต่อศัตรูที่ติด stun คืออันที่จริงเราเล่นกับสายธนูได้นะ อันที่จริงเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นต้องเล่นกับสายเวทเท่านั้น เราสามารถเล่นกับสายธนูได้ เพราะว่าถ้าเรายิ่งยิงรัว เราจะติด stun คราวนี้ build ที่ผมจะเล่นอาจจะไม่ใช่สาย crit อีกแล้ว อาจจะเป็นสาย combo บวกกับ stun อ่า อาจจะต้องเปลี่ยนแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวขอดู status ตัวเองหน่อย โอ้โห ก็ดีว่ายังได้นะ ก็ดีว่ายังได้นะครับ โอกาส stun เนี่ยนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่วะ อ่า combo ห้าห้า crit ห้าสิบเจ็ด โอกาส stun คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่โอกาส stun เนี่ย โอกาสออกเนี่ย เปอร์เซ็นต์มันน้อยมากนะ นะครับ น้อย น้อยแบบน้อยมากๆเลยนะ โอกาสน้อยมากๆ แต่อย่างที่บอกคือ stun มันโกงใน พี วี พี มากๆ แบบโคตรโกงแบบอีกฝ่ายไม่ได้เดิน ถ้าผมได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะบิวตัวของเซตตัวเนี้ย เป็นพวกสาย stun อ่าอย่างน้อยก็ได้มาก็ถือได้ว่าโอเคอ่ะก็ยังได้อะแต่อยากได้สองตัวนี้มากกว่านะครับอ่ามันจะทำให้สาย combo เนี่ยแรงขึ้นเวอร์เวอร์กับสายพวกสายนักรบนะหลักๆจะประมาณนี้เลยกันก็ถือว่ายังได้มาปกติโอกาสมันต้องประมาณ หมื่น ต่อหนึ่งตัว อันนี้เราเปิดไปประมาณ แปดพัน นะครับก็ถือว่าโอเคโชคดีไปแล้วกันนะครับแล้วก็ไปอัพสัตว์เลี้ยงมาเนี่ยค่าพลังก็ก็เรียกได้ว่าพุ่งขึ้นมาแบบทะยานเลยอ่ะถ้าจะให้ผมพูดนะนี่ครับ นี่ damage คือพุ่งทะยานเพราะมันแบบอย่างที่บอกคือเราตีบวกสัตว์เลี้ยงเยอะมาก อ่าประมาณนี้แล้วกันก็หลักๆจะประมาณนี้ถือว่าไม่ได้เกลือแล้วกันเพราะอย่างน้อยก็ได้สัตว์เลี้ยงระดับอมตะมาเป็นตัวละครที่เราไม่ต้องการก็ตามเนาะก็เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ